You are listening to The Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับ ใน episode นี้ผมนำหนังสือของคุณโกโดโทคิโอมาทำอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งนิสัยไม่ดีแล้วจะมีความสุขครับ จริงๆผมชอบผลงานเขียนของผู้เขียนคนนี้มาก ตั้งแต่หนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว หรือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข บทเรียนที่เขาเขียนมามันสามารถนำมาปรับใช้ได้ และที่สำคัญคือการอ่านหนังสือของคุณโกโดครับมันช่วยทำให้เราเข้าใจง่าย เขาเป็นคนหนึ่งที่มีสไตล์การเขียนที่ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อสาร ผมก็เลยอยากจะนำบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟัง ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้จบไปเมื่อวานเองครับ หลังจากที่ผมได้อัดวิดีโอพอดแคสต์นี้ ผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยจากหนังสือของคุณโกโด หรือหลายๆเล่มที่เขียนทำนองนี้ก็คือ มันเป็นหนังสือที่ทำให้เราเข้าใจถึงความอยากที่จะมีอิสรภาพกับชีวิตตัวเอง ถ้าเราต้องใช้ชีวิตด้วยการ please คนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราต้องการทำให้ทุกๆคนรอบตัวพอใจอยู่ตลอดเวลา ผมว่านั่นแหละเป็นนิสัยที่เราควรจะแก้ เพราะว่าไม่มีใครสำคัญกว่าตัวคุณแล้วครับคุณผู้ฟัง เพราะการที่เรายอมเสียสละตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่น อยากให้คนอื่นมายอมรับในตัวเรา ผมว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเสียเวลาครับ หนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิดไว้หลายอย่างดีมากๆ จริงๆมีถึง สี่สิบ นิสัยที่ไม่ดี แต่เดี๋ยวผมจะเอานิสัยที่มันสำคัญและเราควรจะนำไปปรับใช้มาสรุปผ่าน episode นี้ครับ ก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังผมอยากถามว่า คุณเคยรู้สึกว่าของบางอย่าง คนบางคน หรือบางความคิด ฉุดรั้งให้ตัวคุณไม่เติบโตจากจุดที่คุณยืนอยู่หรือเปล่า ผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนมักจะมีนิสัยอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแก้ ตัวผมเองก็มีครับนิสัยที่อาจจะเป็นการผัดวันประกันพรุ่งบ้างในบางครั้ง ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ถ้างานที่มันสำคัญแต่มันยังไม่มีความเร่งด่วนเข้ามาเนี่ย ผมจะยังไม่อยากทำ แต่เมื่อใดก็ตามที่งานนั้นเริ่มมีความเร่งด่วน ผมจะอยากทำขึ้นมาทันที จริงๆหนังสือเล่มนี้ผมทำในช่วงเวลาที่สำคัญและไม่เร่งด่วนครับ ผมรู้สึกว่าผมมีเวลาจัดการงานได้มากขึ้น โดยเนื้อหาหลักๆที่คุณโกโดอยากจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ก็คือ เป็นการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตครับ บางข้อคุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ บางข้ออาจจะเป็นสิ่งที่คุณเผลอทำโดยไม่รู้ตัว และมีหลายข้อครับที่คุณโกโดเขาได้เขียนลงมา และมันทำให้ผมได้รู้สึกว่า จริงๆแล้วตัวเราก็มีนิสัยนี้ เพียงแต่เรายังไม่รู้เท่านั้นเอง และผมมั่นใจว่านิสัยไม่ดีบางอย่างที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ถ้าคุณเลิกทำได้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ มันจะเกิดผลลัพธ์บางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่ทิ้งสิ่งไม่ดีต่างๆ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงทีละน้อย แต่เมื่อคุณทิ้งได้ทั้งหมด ทั้งเรื่องที่อยากทำ สิ่งที่อยากรักษาไว้ และเส้นทางที่จะก้าวเดินต่อไป มันจะชัดเจนมากขึ้น คุณจะรู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณต้องทำและมันสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆ และเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังเข้ามาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับ และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือทิ้งนิสัยไม่ดีแล้วจะมีความสุขครบถ้วน คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ขอบคุณหนังสือเล่มนี้จากสำนักพิมพ์อมรินทร์นะครับ ขอบคุณพี่เอมากเลยส่งหนังสือเล่มนี้มา พี่เอส่งหนังสือมาให้ผมหลายเล่มมาก ซาบซึ้งจริงๆครับกับสำนักพิมพ์อมรินทร์ ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ฟังเข้าเรื่องในหนังสือเล่มนี้ ผมจะแบ่งการสรุปเป็นหลายส่วนหน่อย อย่างแรกก็คือคำพูดครับ อย่างที่สองคือเรื่องของความสัมพันธ์ อย่างที่สามเงินและเวลา อย่างที่สี่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ผมจะสรุปที่เป็นหัวข้อใหญ่ๆ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือคำพูดครับผมขอถามคุณผู้ฟังก่อนว่าหากพูดถึงเรื่องคำพูด คุณคิดว่ามีนิสัยอะไรที่มันไม่ดีกับคำพูดของคุณบ้าง อันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดดู ในหัวข้อแรกครับ ทิ้งคำพูดในแง่ลบ จริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้บ่อย ระวังคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองให้ดี ต่อให้คุณไม่ได้ไปพูดกับใคร หรือแม้แต่ความคิดที่คุณไม่ได้เปล่งเสียงออกมา สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องระวัง คำพูดในแง่ลบส่งผลลบกับชีวิตของเรามหาศาล ตรงกันข้ามกับคำพูดในแง่บวก คำพูดในแง่บวกทำให้คุณมีความคิดที่สร้างสรรค์มากขึ้น ทำให้คุณมีความหวังมากขึ้นในบางครั้ง จึงแทบจะไม่ต้องคิดครับว่าคำพูดแบบไหนที่คุณควรเลือกใช้กับชีวิตของตัวเอง ซึ่งคุณโกโดครับเขาได้ยกตัวอย่างคำพูดในแง่ลบมา คุณผู้ฟังอาจจะเคยพูดคำนี้บ้าง ฉันทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันเสี่ยงเกินไป ทำอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นหรอก ไร้สาระ ซึ่งตัวผมอาจจะเคยพูดในบางครั้ง แต่เขาบอกว่าคนที่พูดเช่นนี้จนเป็นนิสัย เขาต้องเลิกครับ เพราะไม่อย่างนั้นความคิดลบจะเข้าไปอยู่ในสมองของคุณโดยไม่รู้ตัว สมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากไปขอคำแนะนำจากใครบางคนที่เก่งกว่าเรา และเราเริ่มต้นด้วยคำว่า โอ้ สิ่งที่คุณแนะนำมาผมทำไม่ได้หรอก ผมเชื่อว่านอกจากจะปิดกั้นความคิดตัวเองแล้ว คุณยังปิดกั้นความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย ดังนั้นคำพูดที่คุณใช้มันเกี่ยวข้องกับทัศนคติที่คุณมีต่อตัวเอง ต้องระวังให้ดี หากพูดถึงเรื่องของจิตใต้สำนึกครับ ทันทีที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ หรือสิ่งที่คุณทำมันไร้ประโยชน์ สมองของคุณครับจะหยุดคิดสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้น พูดง่ายๆก็คือคุณจะไม่คิดอะไรต่อแล้ว ทุกๆครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าคุณทำไม่ได้ คือทุกอย่างมันจบแล้วครับ ดังนั้นครับ ไม่ว่ายังไงต่อให้สิ่งที่คุณทำมันจะดูมีความเป็นไปได้มากหรือน้อยแค่ไหน คุณต้องระวังคำพูดของตัวเอง คุณต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน ลองเปลี่ยนคำพูดดูครับ เวลาคุณเจอปัญหาหรือความท้าทายที่รู้สึกว่ามันยาก ลองเปลี่ยนจากคำว่าทำไม่ได้ลองหาคำตอบใหม่ครับ จะทำยังไงมันถึงจะมีความเป็นไปได้ เมื่อคุณตั้งคำถามที่มันฉลาดมากขึ้น โอกาสมันจะทำให้คุณได้มองเห็นมากขึ้น เมื่อคุณใช้สมองหาข้อมูลอย่างเต็มที่ คุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ คุณจะเห็นว่าอุปสรรคที่ขัดขวางความสำเร็จจริงๆ คืออะไร และผมเชื่อว่าด่านแรกที่เป็นอุปสรรคของคุณ บางครั้งมันอาจเป็นความคิดของคุณเท่านั้นเอง เรามาดูนิสัยไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องคำพูดอย่างที่สองครับ อันนี้ผมชอบมากเพราะว่าคนใกล้ตัวของผมมักจะใช้คำนี้ ละทิ้งคำว่ายุ่งออกไปครับ คุณผู้ฟังเคยเจอใครที่บอกว่าไม่มีเวลาช่วงนี้ยุ่งมากไม่มีเวลาหรอกหรือเปล่า หรือบางทีผมอาจจะเป็นคนพูดหรือว่าพวกเราอาจจะพูดแบบนั้นในบางครั้ง แต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าเราไม่ได้ยุ่งจริงๆ เราแค่ทำตัวให้มันรู้สึกว่ายุ่ง ซึ่งคุณโกโดเขาพูดไว้ดีครับ หากคุณพูดคำว่ายุ่งอยู่ตลอดเวลา มันเท่ากับว่า คุณไม่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนขยัน มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเก่งเลย มันหมายความว่าคุณเป็นคนไร้ความรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำ บางครั้งครับ คนที่บอกว่ายุ่งอาจจะเป็นการอวดตัวเองว่าเรามีความสามารถ เรามีสิ่งที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลาเพื่อปกปิดความไม่มั่นใจของตัวเอง ซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าบางครั้งคนที่พูดคำว่ายุ่งอาจจะรู้สึกแบบนั้น เขาอาจจะไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองไม่มีผลงาน อันนี้คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ตามความคิดของคุณโกโดครับ และผมเชื่อว่าบางครั้งที่คนอื่นบอกว่ายุ่ง ผมก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ คำว่ายุ่งเป็นประโยคน่าละอายที่เผยให้เห็นว่าผู้พูดกำลังคิดถึงแต่เรื่องของตัวเอง รวมถึงความอ่อนแอและความไม่มั่นใจที่ซ่อนอยู่ในนั้น ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถรับผิดชอบและจัดการตารางเวลาของตัวเองให้ดีพอ คำว่ายุ่งจะไม่อยู่ในพจนานุกรมชีวิตของเราครับ หรือถ้ามีคนบางคนกำลังบอกว่าตัวเองยุ่งจริงๆ เดี๋ยวผมจะยกตารางงานของอดีตประธานาธิบดีครับ บารักโอบามา หากคุณเคยฟังเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ครับ เราจะรู้ว่าจริงๆ เขาเคยเป็นคนคนหนึ่งที่ยุ่งที่สุดในโลกด้วยความที่เขาเป็นประธานาธิบดี แต่เขายังมีเวลาอยู่กับครอบครัว เขายังมีเวลาจัดการเรื่องของสุขภาพและร่างกายของตัวเอง ในขณะที่งานของเขาจะต้องมีการตัดสินใจที่ส่งผลอิทธิพลกับคนทั้งโลกอยู่ตลอดเวลา แต่เชื่อเลยครับ เขาไม่เคยคิดว่าเขายุ่งจนไม่มีเวลา เพราะว่าเขาจัดตารางเวลาให้มันเรียบร้อยอยู่เสมอ เขารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำได้ดีมากพอ อันนี้คือเรื่องราวจากบุคคลที่เคยยุ่งที่สุดในโลก เรามาดูนิสัยไม่ดีอย่างที่สามครับ ทิ้งการนินทาคนอื่น ผมเชื่อว่านิสัยนี้เป็นอีกนิสัยหนึ่งที่จะลดเสน่ห์ในตัวคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรามาดูกันว่าทำไมการนินทาถึงอยู่ในกลุ่มของนิสัยที่ไม่ดีครับ คุณโกโดครับเขาบอกว่าคนที่แสดงความรู้สึกไม่พอใจกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าของเขา ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำต่อหน้า โดยเฉพาะคนที่พูดลับหลัง สาเหตุเพราะนอกจากจะไม่กล้าบอกอีกฝ่ายตรงๆแล้ว ยังไม่สามารถสื่อสารเรื่องที่ไม่พอใจ นี่คือหนึ่งในบุคคลที่บริษัทไม่ต้องการมากที่สุด สมมุติครับคุณโกโดเขาได้ยกตัวอย่างสถานการณ์มาเขาบอกว่า ถ้าสมมติหัวหน้าของคุณสั่งงานแบบกำกวมจนคุณไม่เข้าใจ คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจที่ต้องแก้งานอยู่เสมอ แต่ลองเปลี่ยนครับหากคุณบอกเขาไปตรงๆเลยว่าการแก้งานใหม่หลายครั้งทำให้ขาดประสิทธิภาพ ผมอยากให้หัวหน้าช่วยอธิบายเป้าหมายของงานนี้อย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ยากกว่า แต่ผมว่าผลตอบแทนมันคุ้มค่าครับ ความหมายโดยในที่มีนัยยะสำคัญก็คือการนินทามันสามารถบ่งบอกตัวตนคุณได้มากกว่าที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนอย่างไร นิสัยต่อไปครับ ทิ้งคำแก้ตัว เรายังอยู่ในเรื่องของคำพูดครับ เรื่องของการแก้ตัวผมว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นสัญชาตญาณของเรา สมมุติเราอาจจะทำงานหรืออะไรบางอย่างผิดจนรู้สึกกลัวถูกตำหนิคำแก้ตัวมันมักจะผุดขึ้นมา แต่ผมเองก็มีโอกาสได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้นำครับ แทบทุกคนบอกว่าอย่าแก้ตัว ถ้าคุณรู้สึกว่ามันผิดจริงๆ คุณจำเป็นต้องขอโทษก่อน เรื่องคำแก้ตัวเอาไว้หลังๆ เพราะถ้าคุณทำนิสัยนี้ได้คุณจะได้รับความน่าเชื่อถือจากผู้อื่น หากสิ่งที่คุณทำมันมีความผิดพลาด คุณต้องออกหน้ารับผิดชอบก่อน คุณโกโดครับเขาบอกว่าคนที่เอาแต่แก้ตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จะตั้งต้นมาจากความคิดที่ว่าฉันไม่ผิด คนอื่นต่างหากที่ผิด คนกลุ่มนี้มักจะปกป้องตัวเองก่อนว่าจะให้เรื่องจบโดยไม่ต้องรับผิดชอบอย่างไร คนแบบนี้บางครั้งเขายึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง การขอโทษเหมือนความพ่ายแพ้และมันน่าเจ็บใจ แต่สิ่งที่คนฉลาดและมีความเป็นผู้นำทำเขาจะรับผิดชอบก่อน เพราะสุดท้ายแล้วครับ แม้จะเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้ตัวเองอาจต้องเสียประโยชน์ไปในบางครั้ง แต่การที่คนคนหนึ่งไม่แก้ตัวเวลาเจอปัญหา แล้วยืดอกแสดงความรับผิดชอบโดยไม่หนีไปไหน สุดท้ายเขาจะได้รับความเชื่อถือ เขาจะได้รับความไว้วางใจให้ทำโปรเจกต์ต่อไปในที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของคำพูดครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือคำพูดที่มันอาจจะไม่ดีและคุณมีความจำเป็นต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้น ทีนี้เรามาดูเรื่องราวที่สองครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครับ ซึ่งเรื่องของความสัมพันธ์ในข้อแรกคุณโกโดก็เขียนซะโหดเลย ทิ้งคนที่ไม่จำเป็นในชีวิตครับ เพราะว่าคนที่สามารถทำได้เขาจะได้พบคนที่ช่วยตัวเองเติบโต คุณผู้ฟังลองคิดว่ามีความสัมพันธ์ไหนบ้างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเอามาอยู่ในชีวิตแล้ว คุณโกโดครับเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะคุยว่าเขามีเพื่อนน้อย เพื่อนของเขาเองที่เป็นเจ้าของกิจการซึ่งมียอดขายกว่าร้อยล้านเยนต่อปีเขาก็บอกว่ามีเพื่อนไม่กี่คน สิ่งที่เขาเจอก็คือทุกๆคนครับที่มีความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยหรืออะไรก็ตาม เขามีเพื่อนน้อยครับ คนทั่วไปอาจจะฟังแล้วรู้สึกแปลกๆ แต่ดูเหมือนว่าการมีความสัมพันธ์กับคนทั่วไปไม่จำเป็นสำหรับการบรรลุเป้าหมายครับ ผมมองเห็นว่าเหตุผลหนึ่งที่คนประสบความสำเร็จอาจจะมีความโดดเดี่ยวบ้างก็คือ เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ครับ พวกเขามักจะคิดและตัดสินใจเอง พวกเขากล้าใช้ชีวิตตัวเอง ความเข้มแข็งที่ต้องยืนอยู่อย่างลำพัง เป็นการยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตตัวเองทั้งหมด และเป็นต้นกำเนิดพลังที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ เขาจะไม่ค่อยสนใจครับว่าคนรอบข้างจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรกับเขา เขาจะสนใจเพียงแค่ว่าตัวเองต้องการอะไร คนเหล่านี้จะรู้จักตัวเองมากพอ แต่ในทางกลับกันครับ คนที่จัดการชีวิตตัวเองเพียงลำพังไม่ได้ คุณโกโดเขาบอกว่า คนเหล่านี้จะทำอะไรก็จะต้องมีคนอื่นอยู่ด้วย เขาจะคล้อยตามคนอื่นง่าย และพยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำตัวแตกต่าง อันนี้คุณผู้ฟังลองดูว่า ความสัมพันธ์มันจำเป็นจะต้องมีเยอะหรือเปล่า โดยเฉพาะหากคุณอยากเป็นคนที่บรรลุเป้าหมายอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆ ความสัมพันธ์ที่คุณมีทำให้คุณเติบโตขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นคำถามที่น่าค้นหาคำตอบครับ หากพูดถึงความสัมพันธ์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการงาน ผมขอถามคุณผู้ฟังก่อนว่า หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน คุณจะทำอย่างไร อย่างแรกก็คือหา connection อย่างที่สอง สร้างผลงาน คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าจะมีคำตอบหลักๆอยู่สองคำตอบนี้ บางคนอาจจะไปหา connection ก่อน อยากจะดูว่ามีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นบ้าง แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะไม่ได้สนว่าจะมีใครเก่งกว่าเขาบ้าง จะมีใครประสบความสำเร็จกว่าเขาบ้าง เขาอยากสร้างผลงาน เขาอยากลงมือทำงานของเขาก่อน จะมีคำตอบหลักๆอยู่สองประเภทครับ ซึ่งคุณโกโดเขาบอกว่าหากคุณอยากจะทิ้งนิสัยที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปสนใจ connection ครับ หันมาโฟกัสที่การสร้างผลงานแทน แล้วผลงานคุณนี่แหละจะเป็นสิ่งที่เรียก connection ได้ดีที่สุด ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปบอกใครเลยว่าคุณเป็นใครด้วยซ้ำ ซึ่งผมเองก็ยอมรับครับว่า connection เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วอาจจะตีประเมินมูลค่าไม่ได้เลยก็ได้ เพราะไม่ว่าเรื่องงานหรือโอกาสในชีวิต ส่วนใหญ่คุณจะได้รับมาจากคนที่คุณมีความสัมพันธ์หรือรู้จักด้วย เวลามีเรื่องเดือดร้อนจะดีกว่าครับถ้าคุณมี connection คอยช่วยเหลือ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินและเวลาไปกับการสร้าง connection ขนาดนั้น พอถึงตรงนี้ผมขอนำประสบการณ์ของผมมาเล่าให้คุณผู้ฟังแล้วกัน ในตอนที่ผมทำพอดแคสต์แรกๆครับ แน่นอนผมไม่ได้รู้จักใครในวงการเกี่ยวกับยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์พอดแคสต์อะไรเลย ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเทคนิคในการพูดในการทำพอดแคสต์เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมพยายามงมหาวิธีการเรื่อยๆ สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากเลยก็คือ feedback จากคุณผู้ฟังครับ ผมพยายามดูว่ามี feedback อะไรที่คุณผู้ฟังมักจะให้มาอยู่เสมอ แล้วผมก็จะพยายามแก้จากตรงนั้น จนวันหนึ่งผมรู้สึกว่า เริ่มมีความเชี่ยวชาญบางส่วนแล้ว พอถึงตรงนั้นครับ ก็จะเริ่มมีคนเห็นว่า เอ้ยผมจริงจังกับสิ่งที่ผมทำนะ ผมพยายามที่จะทำผลงานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ พอถึงตอนนั้นครับ ผลงานที่ตัวผมเองได้ทำไว้ ก็เป็นสิ่งที่เรียก connection เข้ามาหาตัวเอง ซึ่งถึงตรงนี้มันทำให้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เรียก connection หรือเรียกความสัมพันธ์ดีๆได้มากที่สุดก็คือ ผลงานของเราครับ ซึ่งถึงตรงนี้ครับคุณผู้เขียนครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากมี connection อันดับแรกสร้างผลงาน ในช่วงที่ยังไม่มีผลงานเวลามีเรื่องเดือดร้อน ไม่จำเป็นต้องไปร้องขอความช่วยเหลือ ตรงกันข้ามครับ ยิ่งเวลาคุณเจอเรื่องเดือดร้อนนี่แหละ มันคือโอกาส คุณต้องทุ่มเทกับงานให้มากขึ้น พยายามแก้ปัญหานั้นให้ได้ และคุณทำถึงที่สุดจุดๆหนึ่งจะมี connection เข้ามาเอง แต่คนที่ไม่ได้ทำอะไรจริงจัง ไม่มีผลงานอะไรชัดเจน ถึงแม้จะเข้าร่วมงานสังคมขนาดไหน เจอคนมากมายแค่ไหน สุดท้ายเขาก็จะไม่สามารถสร้าง connection ได้อยู่ดีครับ ในหัวข้อต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องของการทำงานจนไปถึงทัศนคติที่มีต่อชีวิต ในหัวข้อนี้ครับ ทิ้งความคิดว่าเกษียณก่อนเกณฑ์แล้วจะไม่ต้องทำงาน ผมได้เห็นปัญหาหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นก็คือมีผู้สูงอายุในอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูง แต่ปัจจัยที่ทำให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นมีความสุขก็คือการที่ทำให้เขารู้ว่าตัวเขายังมีคุณค่าครับ รัฐบาลก็เลยนำกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านั้นมาทำงานเล็กๆน้อยๆที่สามารถสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราทุกคนต่างอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เรายังมีความรู้สึกว่าเราอยากมีคุณค่ากับใครบางคน ต่อให้เราจะพ้นวัยเกษียณมาแล้วก็ตาม ดังนั้นการที่คิดว่าเกษียณแล้วจะไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลย ผมว่าอาจจะเป็นคำตอบที่ไม่ได้เหมาะสมกับการเป็นมนุษย์ของเราก็ได้ คุณโกโดครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ได้ทำการลงทุนจนในที่สุดเขาก็เกษียณตัวเองได้ แต่เมื่อชีวิตเขาเป็นอิสระได้ช่วงหนึ่งครับ พอผ่านมาสองเดือนเขารู้สึกเบื่อและกังวลขึ้นมาจนต้องก่อตั้งบริษัทใหม่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวพอๆกับความล้มเหลวและความเจ็บปวดก็คือ ความเบื่อครับ ความเบื่อมันทำให้เรารู้สึกว่า ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิต ต่อให้จะมีทุกอย่างก็ตาม แต่ถ้าเรารู้สึกเบื่อคือจบเลย ความเบื่อเป็นอะไรที่ทรมานมากครับคุณผู้ฟัง ผมมีโอกาสได้เจอความเบื่อนี้ตอนที่กำลัง อยู่ในช่วงอายุ สิบแปด สิบเก้า ตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ พอมันเจอความเบื่อครับ ต่อให้ผมจะมีอะไรมากมายแค่ไหนก็ตาม เราจะไม่รู้สึกเห็นคุณค่ากับสิ่งเหล่านั้นเลย คุณโกโดเขาจึงบอกว่าการไม่ได้ทำอะไรเลยมันน่าเบื่อกว่าที่เราจินตนาการไว้มาก ยิ่งไปกว่านั้น อนาคตที่ตัวเองไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับใคร หรือไม่ได้เติบโตมากขึ้น มันจะทำให้คุณกลัวว่า ชีวิตของคุณกำลังถดถอย เพราะความเบื่อเนี่ยแหละครับ มันจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ถ้าถามว่าการเกษียณจริงๆ คืออะไร ผมว่าผมมีคำตอบหนึ่งที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ก็คือ การเกษียณก่อนกำหนดไม่ใช่ที่พักใจให้เราออกห่างจากงาน แต่เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการสร้างสภาพแวดล้อม ให้คุณได้ทำสิ่งที่ชอบมากขึ้น ถ้าทำให้งานคืองานอดิเรก งานอดิเรกก็คืองานของคุณ ทุกวันของคุณจะมีความหมายมากขึ้น มันเท่ากับว่าตอนคุณเกษียณ ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไม่ทำงาน แต่คุณแค่เอางานมาเป็นงานอดิเรกเท่านั้นเองครับ เรามาดูส่วนต่อไปครับ ส่วนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติที่คุณมีต่อชีวิตของตัวเอง ส่วนนี้ผมชอบมาก ในหัวข้อนี้ครับ ทิ้งแนวคิดนกน้อยทำรังแต่พอตัว คุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่าพอคุณจะตั้งความฝันที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง คุณจะเจอ feedback บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังฝันไกลไปหรือเปล่าไหมครับ หากคุณมีฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง ผมชื่นชมครับ คุณมาถูกทางแล้ว คุณกำลังสร้างในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง คุณกำลังทำภารกิจที่เราถูกสร้างบนโลกนี้มา เพราะจริงๆแล้วเราทุกคนต่างไม่รู้เลยว่าขีดจำกัดที่แท้จริงของมนุษย์คนหนึ่งคืออะไร การที่มีแนวคิดว่านกน้อยทำรังแต่พอตัว มันคือการจำกัดความสามารถและอิสรภาพของตัวเองครับ และเมื่อใดก็ตามที่คุณมีความคิดว่าตัวคุณสามารถเติบโตได้ตลอดเวลา ไม่มีอะไรมาจำกัดความสามารถของคุณได้ในโลกนี้ เมื่อคุณไปสู่ที่ใหม่ๆ ละทิ้งจุดแข็งเดิมๆ คุณไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นี่แหละจะเป็นกุญแจที่ช่วยให้คุณปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชีวิตได้ หากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ เรียนรู้จากหนังสือหลายๆเล่มครับที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดความทรหดโดยเฉพาะหนังสือ Grit กับ Mindset เขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าอย่าให้คุณค่ากับพรสวรรค์พรสวรรค์เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เลยว่าคุณเกิดมาจะมีพรสวรรค์แบบไหนแต่สิ่งที่เราทุกคนควบคุมได้คือความพยายามของตัวเองสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือทัศนคติที่เรามีต่อชีวิตของตัวเอง ทิ้งความเชื่อนี้ไปครับอัจฉริยภาพคือความสามารถที่ได้มาตั้งแต่เกิดทิ้งความเชื่อนี้ไปลองนิยามใหม่ครับอัจฉริยภาพคือความสามารถในการพยายามที่เหมาะสมเพื่อบรรลุเป้าหมายในชีวิตความฝันไม่เคยหักหลังใครคนที่หักหลัง คือตัวเองครับคนที่ยอมแพ้ว่าตัวเองทำได้เท่านี้โดยไม่ท้าทายอะไรก็คือตัวเองทั้งนั้นมันคือการต่อสู้กับความคิดตัวเองที่กลัวและปฏิเสธว่าอาจจะชนกำแพงเมื่อลงมือทำ นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะต้องสู้มากที่สุดในชีวิตสู้กับความคิดของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ความสำเร็จความคิดพรสวรรค์สิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยไม่มีอะไรมาจำกัดความสำเร็จของคุณได้ในโลกนี้ ตราบใดเท่าที่คุณเชื่อว่าคุณจะเติบโตได้อีกไม่ว่าอย่างไรก็ตามเรามาดูหัวข้อนี้กันครับเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเหมือนกัน ทิ้งเกณฑ์ความสำเร็จที่คนอื่นสร้างขึ้นผมเชื่อว่ามีหลายคนครับที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องไปเจอโพสต์ที่บอกว่าอายุ สามสิบ สี่สิบ จะต้องมีอย่างนั้นจะต้องมีเงินเท่านี้จะต้องมีบ้านมีรถหรืออะไรประมาณนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอาจจะกำลังรู้สึกขัดใจรู้สึกว่ามันไม่ได้สมเหตุสมผลขนาดนั้นซึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างชอบครับคุณโกโดเขาบอกว่าความสำเร็จที่เรามักจะได้ยินกันก็คือมันมาจากมาตรวัดความสำเร็จของใครบางคนครับมาตรวัดความสำเร็จที่คนเรามักจะใช้กันอาจจะเป็นรายได้ทรัพย์สินชื่อเสียงจริงๆแล้วมันเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งในความสำเร็จเฉพาะตัวของใครบางคนเท่านั้นมันไม่สามารถมายืนยันได้ว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วหรือยังการที่คุณนำมาตรวัดของคนอื่นมาใช้กับตัวเองมันเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้สมเหตุสมผลขนาดนั้นแต่ถ้าคุณผู้ฟังถามว่าทำไมสังคมมักจะถึงนำเงินหรือสิ่งของมาวัดเป็นความสำเร็จผมว่าสิ่งเหล่านี้มันวัดเป็นตัวเลขหรือมันเห็นได้ชัดครับสร้างเกณฑ์ได้ง่ายและเข้าใจได้ง่ายแต่การมีแค่เงินอย่างเดียวในปัจจุบันมันยากครับที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขและสงบ เจ้าตัวจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จจริงๆหรือเปล่านั้นมันขึ้นอยู่กับว่า ความคิดของเขาเป็นอย่างไรกับสิ่งที่เขามี คุณโกโดเขาจึงได้บอกว่าจริงๆแล้วหากคุณนิยามความสำเร็จเฉพาะตัวได้คุณจะไม่อิจฉาใครเลยคุณจะไม่ยึดติดกับสินค้าหลอกลวงคุณจะไม่หงุดหงิดกับคำพูดคนอื่นๆแต่คุณจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณอยากทำเรื่อยๆได้อย่างสงบคุณจะไม่ได้สนใจ feedback รอบข้างอะไรขนาดนั้นเขาจึงได้เขียนไว้ว่าการจะมีเกณฑ์ความสำเร็จเฉพาะตัวมันต้องใช้เกณฑ์ความรู้สึกพึงพอใจของคุณครับมันไม่มีอะไรมาวัดได้เลยบางคนอาจจะรู้สึกพึงพอใจกับการทำงานอย่างบ้าคลั่งหรือบางคนอาจจะรู้สึกพึงพอใจกับการทำงานนิดหน่อยแล้วไปทำในสิ่งที่เขาชอบอันนี้มันก็แล้วแต่ว่า ความสำเร็จในนิยามของคุณเป็นอย่างไร อันนี้ผมเห็นว่าไม่มีผิดมีถูกครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณทำขนาดไหนเท่านั้นเอง และนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้จากหนังสือทิ้งนิสัยไม่ดีแล้วจะมีความสุข นิสัยที่ผมนำมาให้เป็นเนื้อหาหลักๆที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้ จริงๆแล้วมีเนื้อหาเยอะกว่านี้มากครับ ผมได้สรุปเพียงแค่เนื้อหาหลักๆมาให้ และคุณผู้ฟังคิดว่ามีนิสัยไหนบ้างที่มันไม่ดีแล้วคุณอยากจะแก้ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าบางนิสัยเราก็อาจจะกำลังมองข้ามไปอยู่ แต่ถ้าเราพูดขึ้นมาเราอาจจะตระหนักมากขึ้นก็ได้ และถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ หากอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หนังสือไว้ให้ข้างล่าง หนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่ผมคัดเลือกเนื้อหามาให้อยากให้คุณได้อ่านสักครั้งในชีวิตนะครับ และในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ